เอาหุ่นได้อยู่บ่โอ้ได้อยู่พี่น้อง ว้าย ว่าแต่แมงตอมเพิ่นเอ้ยมึงเนี่ย ถัดกันมาอีกก็มาเจออีกแล้วเนี่ย อุ้ย กำลังงามจ้ะกำลังงาม สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี สุปูสุคนจากป่าเห็ดประเทศนอร์เวย์จ้ะ แม่จิ๋วขึ้นหอดป่าเห็ด ฝนกระตกดีดีพี่น้อง มาจ้ะมาเลาะป่านำยายจิ๋วมื้อนี้ ตอนนี้ฝนก็ยังลิ้นอยู่เด้อจ้ะ เบิ่งว่ายายจิ๋วสิได้หยังมื้อนี้โอ้ย ปาดเห็ดเผิง สมันออกใหญ่แท้ปุ้ย มันกันนะ อุ้ย ขาก็อยากแก่แล้วพี่น้องขานิ่มแล้ว อุ้ยขาเพิ่น ปะโถ บ่ได้ดอกขาเพิ่นนั่นพี่น้องเบิ่ง ปาดทิ่มไว้นี่ล่ะ อุ้ยหังเผิงเพิ่นเป็นจั่งใด นี่จิ๋วขอปาดมันกันนะ อุ้ยบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเฒ่าแล้วจ้ะ เสียดายเด้จิ๋วบ่ได้มาสองมื้อนึงพี่น้องใหญ่ไว้ไว้เห็ด ไปจ้ะบ่ได้ดอกเฒ่าทิ่มแล้ว อ้าวย่างอ้อมมากับข้างๆกันนี่พี่ นี่ดอกนึงอีกก็มาเจออีกแล้วเนี่ย อุ้ย กำลังงามจ้ะกำลังงาม ขายังอ่อนๆอยู่พี่น้องโอ้ยทั้งเผิงก็อยากเฒ่าแล้วล่ะจ้ะอุ้ยอันซ้อนดอกเพิ่นเด้พี่น้องเบิ่งเนี่ย อันซ้อนเนาะเบิ่งเนี่ยเอ้ย มางามแท้ นี่ดอกหนึงก็เอ้าถ้าบ่เฒ่าซะเนี่ย ฝนตกใส่เพิ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นก็อยากนิ่มขาเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใดแล้ว ขานิ่มแล้วจ้ะ ว่าอย่าจิ๋วเด้อขาเพิ่นนิ่มจ้ะ แต่ว่าหัวได้อยู่ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึง ดอกน้อยอยู่ดอกแต่ว่าถือฝนหลายเพิ่นก็นิ่มแล้ว อุ้ยหลายอยู่จ้ะพี่น้อง ป่านี่เห็ดเผิงหลายอยู่แต่ว่าหันเฒ่าทิ่มแล้วพุ่น นี่ก็แม่นเด้อนี่เด้อนี่ เฒ่าแล้วจ้ะ ยายจิ๋วมาซ่าโพด ว้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายจิ๋วสิพาไปเบิ่ง ปาด จิ๋วเห็นเห็ดเผิง โอ้ยเขาเจ้าก็มางามแท้พี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่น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  สามดอกตั้งเรียงกันพี่น้อง เบิ่งแหน่โอ้ยเพิ่นจะมางามแท้ เอาเอาเอา เบิ่งกันน่ะ เบิ่งกันน่ะ โอ้ย อยากเฒ่าแล้วอยากเฒ่าแล้ว เดี๋ยวขอตัดเบิ่งขาก่อน อุ้ยขาก็บ่ได้ละพี่น้อง ขากระเฒ่าแล้วจ้ะ ขากระนิ่มแล้ว มึงหัวได้บ่หัวก็บ่ได้แล้วพี่น้อง อุ้ยเสียดายแท้ เนี่ย เฒ่าเบิดแล้วจ้ะ ขอเบิ่งสองดอกนี่เบิ่ง โอ้ยสองดอกนี่ก็เฒ่าแล้วพี่น้อง เป็นจังไดเอออันนี้พอได้อยู่ขางามอยู่ โอ้ย ได้อยู่จ้ะพี่น้องไปแกะเอาอัน หังเผิงเพิ่นออก ได้อยู่จ้ะ ดอกนี้ได้อยู่ นี่ก็ซากมันก็สิมีคนมาเก็บอยู่ดอกจ้ะ ก็บ่ได้มีแต่เฮาขนาดบ่มีแต่เฮาก็ยังได้เฒ่าอยู่ ฟ้านี่อีกดอกหนึ่งมึงแน่พุ่น เฒ่าเต็บเสียบอยู่ใต้โขดหินดิ อ้าคือเป็นจังซี่ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งยายจิ๋วบ่เห็นเพิ่น ถ้าบ่เก็บไปก็สิเฒ่าอีกคือเก่าแล้วนี่นั่น กำลังงามจ้ะดอกนี่ ดอกนี้กำลังงาม ขออนุญาตตัดขาไว้ก่อน นี่จ้ะกำลังงามพี่น้องดอกนี่ ไปจ้ะ โอ้ยพี่ดอกหนึ่ง ป๊าดนี่ ขึ้นอัน บนต้นไม้ขึ้นอยู่ เฒ่าแล้วนี่ อุ้ยนี่ลูกเพิ่นเฒ่าลูกเพิ่นกับเปื่อยแล้วจ้ะ ถือฝนหลาย เฒ่าแล้วจ้ะ เนี่ยขอเบิ่งก่อนโอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง เปื่อยแล้วจ้ะเอ้า ดอกเห็ดนี่หยังจะมาหมุนอยู่จังซี่ ผู้ใดสิเห็นเจ้า ปาน มาหมุนอยู่จังซี่เจ้ากระเฒ่าเท่าแล้ว ถ้าบ่มีผู้เห็นเจ้ากระเฒ่าถิ่มเท่าแล้วปื้ยพี่น้องแม่พุ่น ปาด อุ้ย อุ้ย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  เห็ดปลานี่สมาดอกใหญ่แท้ นี่แต่ดอกใหญ่ๆอุ้ยขายังดีอยู่จ้ะ ขายังดีอยู่ยัดไว้ อืม ขาได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ได้อยู่ดอกก็ได้อยู่จ้ะ จิ๋วสิไปลอกเอาอันนี้เพิ่นออก ไปลอกเอาหังเผิงเพิ่นออกก็สิได้อยู่พี่น้อง ก็อยากเฒ่าแล้วล่ะแต่ว่ากับ ขาเพิ่นยังแน่นอยู่จ้ะ มันสิได้แต่ขาบ่เนาะเบิ่งทรงนี่ อืมแม่จิ๋วก็บ่อยากขนไปเนาะขนไปมันก็หนักตาจ้ะพี่น้องถ้ามันเฒ่า สู้ดีเฮาก็ถิ่มไว้ในป่านี่เนาะให้เพิ่นเป็นเชื้อ พี่นาเออได้อยู่จ้ะขาก็ได้อยู่ขาแข็งดีอยู่จ้ะไปจ้ะ ปาด ดอกหนึ่ง ก็สิเฒ่าแล้วล่ะจ้ะ ลักษณะภายนอกแล้ว ก็บ่เหลือดอกพุ่นแมงอีหยังตอมอยู่พุ่น โอ้ย เอามันได้อยู่บ่โอ้ได้อยู่พี่น้อง ว้าย ว่าแต่แมงตอมเพิ่นเอ้ยมึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดขาเพิ่นไว้ในป่านี่ล่ะ มันไว้ในหูคือเก่า อุ้ย มันแข็งแข็งอยู่เลยจ้ะ โอ้ อุ้ย ขึ้นแต่หากไม้จ้ะ อ๋อ ได้คือเก่าหัวหลุดก็เอาคือเก่า เสียงดังเลยเด้อพี่น้องพุ่นเสียงน้ำตก ขาก็อยากอันนี้อยู่ เป็นแมงอยู่จ้ะ เอาได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวต้องเข้าไปปาดไปแปลงเอา ได้อยู่จ้ะ โอ้ยพี่ดอกหนึ่งหน่อยๆพุ่นพุ่น พุ่นอยู่ในหูพุ่น มันท่านใหญ่อยู่จ้ะให้ท่านใหญ่ก่อนจังเอา โอ้ย มาแต่บายเขาก็สิอยากเฒ่าแล้วเนาะ เนี่ยจิ๋วแต่บายเห็ดอ่อนน้ำหมูเพิ่นในจักเทียเนี่ย อืม ให้ได้เห็ดนุ่มน้ำหมูเพิ่นแหน่สิให้ได้แต่เห็ดเฒ่าเลยจ้า เอา อุ้ยนี่พี่น้องเห็นบ่ มีเห็ดเบื่อก็ให้แนมหาเห็ดผึ้งหวานเพิ่นว่า ก็อยู่ใกล้กันอีหลีล่ะ โอ้ย มันเพิ่นเฒ่าแล้วบ่ อืม อืมได้อยู่จ้ะพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยขาเถาเลยพี่น้องนิ่มเหรอน้องเห็นดอกอันนี้บ่อุ้ย ดอกตั้งเธอเลยอยู่ทั้งหน้า ติดถนนนี่แหละจ้ะพี่น้องมึงแน่พุ่น ป้านั่นก็บ่มีผู้มาเก็บเอาเพิ่นเบิ่งแน่อย่าจิ๋วละอ่อนซ้อนเบิ่งแน่ อุ้ยจังได๋จังตั้งเธอเลยอยู่เฒ่าแล้วล่ะจ้ะพี่น้องปล่อยเพิ่นไปซะ ยายจิ๋วก็เอามาให้เบิ่งนำกันยายจิ๋วบ่เคยเห็นใหญ่ปะโทปะเทง โอ้ยปีนี้เห็ดหลาย ปีนี้เห็ดผึ้งหวานออกหลายจ้ะ คุณน่ะ โอ้ย ทรงสิอยากเฒ่าแท้เนาะ ดอกน้อยๆก็คือสิอยากเฒ่าแท้ ได้อยู่จ้ะ เห็นดอกเห็ดน้ำยาจิ๋วบ่ อืม คุณดอกหนึ่ง รถก็มาเนาะจ้ะ โอ้ย ดอกอ่อนดีดีจ้ะ เพิ่นขับรถเพิ่นก็แหนมเบิ่งยายจิ๋วว่ามันขึ้นไปเฮ็ดหยังอีนางอันนั้นคือไปง้อยอยู่เทิงหั้นเพิ่นสิว่า อืมงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวยายจิ๋วสิตัดขาให้เบิ่งก่อน ขาเพิ่นอยากนิ่มแล้วจ้ะ ขาบ่ได้ดอกพี่น้องนิ่มแล้ว หังเพิงก็เออ โอ้ยยายจิ๋วคือมาได้แต่เห็ดเฒ่าแท้น้อมื้อนี้ นี่จ้ะได้อยู่ หัวมันได้อยู่ แต่ว่าดอกนี่ได้อยู่จ้ะ โอ้ยก็บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องเบิ่งขาเพิ่นพุ่น ขาเพิ่นก็อยากเป็นหนอนแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะโอ้ย ดึงบ่ขึ้นก็ตัดเอาเนาะ เอาขาเพิ่นไว้นี่ล่ะ เอาบ่อยากขึ้นก็อยู่จ้ะ นี่จ้ะ
คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะยายจิ๋วไปอั่นเก็บเห็ดบ่ได้เตรียมความพร้อมจ้ะ แบตมือถือเบิดตั้งแต่อยู่ในป่าเห็ดพู้นสุดท้ายก็บ่ได้สรุปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าไปเก็บเห็ดได้หลายปานใดจ้ะ ไว้แก้มือใหม่อั่นคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า